สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถมือสองที่คุณมั่นใจ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับกลับมาตามคำเรียกร้องนะฮะแฟนพันธุ์แท้ Revo นะครับวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเราอยู่กับรถ Revo อีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เรียกว่ามาใหม่นะครับใหม่น้อยปีใหม่มากโฉมหน้าใหม่แล้วนะฮะใครกำลังมองหาอยู่นะครับรอเนี่ยนะครับคันนี้ขอแนะนำ Toyota Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์เพียง หกหมื่น ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรถสวยๆคันถัดไป Revo คันนี้มีอะไรดีนะครับเรามาดูกัน คันนี้มาด้วยสีเทาดำเข้มๆหล่อๆแบบนี้นะฮะมาเริ่มจากบริเวณกระจังหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้ได้เป็น multi reflector นะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะโฉมนี้เราได้เป็นกระจังหน้าโฉมหมูป่ามาเรียบร้อยนะครับปี ยี่สิบ นะครับโฉมใหม่ เป็นกระจังหน้าขอบสีเดียวกับตัวรถนะครับสีเทาเข้มตัดกับพลาสติกสีดำนะฮะมี black grille ตรงกลางนะครับ ตัดกับโลโก้ Toyota สวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟด้านซ้ายใสๆสวยๆไม่มีแตกไม่มีร้าว multi reflector พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับคันนี้มีชุดนะครับบริเวณกันชนหน้ามีช่องสปอตไลท์มาเรียบร้อยนะฮะแต่รุ่นนี้นะครับเป็น Entry สปอตไลท์ยังไม่มานะฮะ ถัดมานะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าสวยงามลงตัวนะครับลงตัวมากๆเลยบริเวณ ฝากระโปรงหน้านะครับสี โอ้โหใสๆเป้งๆเลยนะครับสีบางๆเดิมๆแบบนี้นะฮะท่านที่กำลังสนใจนะครับมองหารถนะครับรถกระบะยกสูงขับสอง สี่ประตูนะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้ไว้ใช้งาน จัดเลยครับคันนี้ Hilux Revo สองจุดสี่ อี นะครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะฮะหล่อๆเท่ๆแบบนี้โทรมาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หกเจ็ดหนึ่งหกห้า วินเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ เอาละ ถัดมานะครับ คันนี้ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานหล่อๆ เข้มๆ สีเดียวกับตัวรถสีเทานะฮะ เข้ากับบุคลิกนะครับ สไตล์ยกสูงนะฮะ เป็นแม็กหกก้านนะครับ เดิมๆโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ได้ยางโยโกฮาม่าปี ยี่สิบสอง โอ้โห ยางคุ้มๆนะครับ ใช้อีกยาวนะฮะ ดอกลึกๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้ได้อีกยาว ส่องดูด้านในนะครับ ปีกนกโช้คอัพใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ โครงด้านในนะครับ เดิมๆ ใสๆ นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ ซื้อรถกับเพชรยนต์มั่นใจได้นะครับ เรารับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ตัวถังไม่มีตัดต่อ ไม่มีกลับสีนะฮะ ตัวเครื่องไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบนะครับ จบสวยๆ ซื้อรถที่เพชรยนต์มั่นใจได้เลยนะครับ บริเวณ กระจกมองข้างนะครับ รุ่นนี้ได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัว แอล อี ดี นะฮะ โลโก้ Hilux เป็นโครเมียมสวยๆนะครับ คันนี้พิเศษนะครับ เดิมจะเป็นบันไดข้างโรงงานแต่ครั้งนี้มาพร้อมกับบันไดเหล็ก Iron Man โอ้โห เสริมความหล่อ เสริมความแกร่งนะครับ สายบู๊สายลุยจัดเลยครับ คันนี้นะฮะ คุ้มๆนะฮะ จาก Iron Man นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องสายลุยอยู่แล้วนะฮะ โอเค ถัดมานะครับ มือเปิดนะครับ ด้านข้างแบบโครเมียม คันนี้นะครับ ได้เป็นกระจกนะครับ กระจกเดิมโรงงาน โตโยต้าชัดเจนนะครับ กระจกเดิมโรงงาน โตโยต้านะฮะ คันนี้ได้ฟิล์ม หกสิบ รอบคันกันศาสตร์มาพร้อมนะครับ ทั้ง สี่ บาน เปิดออกมาบริเวณประตูนะครับ ผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะฮะ พลาสติกขึ้นรูปผสมกับผ้านะครับ นวมนุ่มๆนะฮะ เดินด้วยเป็นพลาสติกสีเงิน มือเปิดโครเมียมนะครับ กระจกไฟฟ้ามาแน่นอน ที่วางแก้วมีให้นะฮะ ลำโพงได้แน่นอนนะครับ ซอกหน้า น็อตบริเวณชุดคานหน้านะครับ ชุดเสา A ด้านหน้านะครับ ไม่มีขยับ ไม่มีขยื่นนะฮะ ไม่มีขัน ไม่มีไข มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิดเพลท โตโยต้าพลาสติกเดิมๆโรงงานนะครับ ถัดมานะฮะ บริเวณซอกนะครับ เป็นตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ชุดตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ อันนี้มั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์ ไม่มีตะแคงตีลังกามาแน่นอนนะครับ มั่นใจได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถัดมาบริเวณเสา B นะครับ เสา B ตรงนี้นะครับ น็อตไม่มีขยับ ไม่มีขัน ไม่มีไขนะครับ ไม่มีแงะแกะเกาแต่อย่างใด นะครับ คันนี้รุ่นนี้ Entry สองจุดสี่ อี ได้เป็นเบาะผ้า พนักพิงปรับแบบมือยกนะ ถัดมาบริเวณประตูด้านหลังผู้โดยสารนะครับ กระจกเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ คันนี้ได้เป็นฟิล์มไฮคูมาให้ด้วยนะครับ ฟิล์มไฮคูหกสิบ โอ้โห คุ้มๆนะฮะ ท่านไหนได้ไปคุ้มแน่นอน นะฮะ วัสดุนะครับ เป็นวัสดุพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ลายหนัง มาพร้อมกับพนักแขนนะครับ แบบผ้านุ่มๆนะฮะ กระจกไฟฟ้ามือเปิดแบบโครเมียมนะครับ ชุดลำโพงมาพร้อมนะ skid plate เล็กมีให้นะครับ ด้านล่าง โอเค ด้านหลังนะครับ เป็นเบาะผ้าเช่นกันแบบสามหมอนนะครับ มี ISOFIX มาเรียบร้อยนะครับ Revo แน่นอนครับ เราได้เป็นตะขออเนกประสงค์นะครับ สองจุดตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามาแน่นอน ช่องเก็บของด้านหลังนะครับ เรียบๆตึงๆ เบาะใหม่กริบเลยปี สองพันยี่สิบ โอ้โห ใหม่กริบเลยครับ ท่านไหนได้ไปคุ้มค่าสุดๆนะฮะ คุ้มจริงๆ คุ้มสุดๆ ต้องคันนี้เลยนะครับ บริเวณสะโพกหลังนะครับ ถัดมานะฮะ ไล่เรียงกันมาตรงนี้นะครับ ตะเข็บเดิมๆนะครับ ตะเข็บเดิมๆ สวยๆ เดิมๆ ตรงนี้เลยนะครับ น็อตไม่มีขยับ เอ่อ ตัวเม็ดอาร์คนะครับ สวยๆ อยู่ครบๆ แบบนี้นะฮะ ถัดมานะครับ บริเวณล้อหลังนะครับ ล้อหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด เข้มๆ แบบนี้นะฮะ ได้ยางโยโกปี ยี่สิบสอง โอ้โห คุ้มสุดๆ ชัสซีด้านหลังนะครับ โอ้โห ไม่มีสนิมนะฮะ ไม่มีมุดถ้ำดำน้ำมาแน่นอน มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใสๆ สะอาดสะอาด สวยๆ แบบนี้นะครับ เพชรยนต์เท่านั้นครับ ที่คุณมั่นใจในการซื้อรถมือสองนะครับ เรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ตัวถังไม่มีตัดต่อ ไม่มีกลับสี ตัวเครื่องไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบจบสวยๆ ที่เพชรยนต์นะฮะ เอาละ ถัดมานะครับ บริเวณด้านหลังนะฮะ ไฟท้ายนะครับ คันนี้ได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แบบ Light Guiding ด้วยนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบฮาโลเจนสวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ กันชนด้านล่างนะครับ เป็นแบบโครเมียมตัดกับพลาสติกสีดำนะครับ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ รุ่นนี้ไม่มีกล้องถอยมาให้ แต่มีเป็นไฟเบรกดวงที่สามที่กระบะท้ายนะฮะ โอเค เปิดออกมาตรงนี้ โอ้โห ปี สองพันยี่สิบ กระบะ ท้าย liner ตรงนี้เดิมโรงงานมาแน่นอนนะครับ ไม่มีการใช้งานหนัก ไม่มีขูด ไม่มีขีดหนักๆ แต่อย่างใด มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถัดมาตรงนี้ตะเข็บเดิมๆนะครับ รอยเชื่อมต่างๆ เดิมๆ มาร์กยังอยู่ครบนะครับ น็อตไม่มีขัน ไม่มีไข ไม่มีขยับ ซี แอล อยู่ครบนะครับ ถัดมาบริเวณ ด้านขวานะฮะ ตัวจุดเชื่อมนะครับ จุดน็อตเม็ดอาร์คต่างๆ รอยเชื่อมต่างๆ อยู่ครบนะฮะ ไม่มีขันไม่มีไขนะครับ มั่นใจได้ สี่ อาร์ อยู่ครบรูกลมๆ เดิมๆ แบบนี้นะฮะ มั่นใจได้เลย เอาละครับ ถัดมานะครับ บริเวณล้อหลังขวานะฮะ แม็กสวยๆ เหมือนเดิมครับ เรียกว่าเข้าชุดกับตัวรถนะครับ สไตล์ดุดันนะฮะ เอาละฮะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบสอง นะครับ ใช้อีกยาวๆ โตโยต้านะครับ เลขแชสซีจะเลขแชสซีจะอยู่บริเวณคานตรงนี้เลยนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ ไม่มีสนิมใดๆนะครับ ไม่มีไม่มีตัดไม่มีต่อแต่อย่างใดนะฮะ ถัดมานะครับ เปิดออกมาตรงนี้นะฮะ เป็นผู้โดยสารฝั่งขวานะฮะ เรียกว่าใหม่ๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะครับ เปิดออกมา มือเปิดโครเมียมนะครับ ใหม่ๆ แบบนี้ กระจกไฟฟ้าชุดลำโพงมาแน่นอนนะฮะ เบาะมี ไอโซฟิกซ์ เบาะใหม่ๆ สะอาดๆ แบบนี้นะครับ ได้เป็นไล่ฝ้าด้านหลังพร้อม ตัดขออเนกประสงค์นะฮะ Headroom นะครับ สูงสูง รถทรงสไตล์ยกสูงนะครับ Headroom นี่ใหญ่มากนะครับ สูง แล้วก็ช่วงเบาะนะครับ ช่วงวางขาถือว่าให้มาดีนะครับ เรียกว่ากว้างขวางสะดวกสบายมากนะฮะ คนที่ซื้อไปนี่เรียกว่าคุ้มนะ คุ้มค่ามากครับ ใช้เดินทางใช้ท่องเที่ยวนะครับ ใช้ทำมาหากินใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ เอาละบริเวณฝั่งคนขับนะครับ เปิดออกมาตรงนี้นะฮะ สวยๆ สะอาดๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ที่วางแขนตรงนี้เป็นแบบผ้านะครับ ตัดด้วยพลาสติกสีเงินมือเปิดโครเมียม คันนี้กระจกไฟฟ้า สี่ บาน ปรับออโต้ที่คนขับ หนึ่ง บานนะครับ เซ็นทรัลล็อก ล็อกกระจกมาพร้อม พับกระจกข้างแบบไฟฟ้านะครับ ปรับข้างแบบไฟฟ้านะฮะ บริเวณคนขับนะครับ ได้เป็นเบาะผ้า คันนี้ปรับพนักพิงแบบมือโยกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ด้านในนะครับ คันนี้ได้พวงมาลัยแบบ สี่ ก้าน สไตล์สปอร์ตแบบ มัลติฟังชันนะครับ พร้อมควบคุมแดชบอร์ดนะฮะ พวงมาลัยปรับได้ สี่ ระดับนะครับ ขึ้นลงหน้าหลังนะครับ สี่ ระดับ บริเวณคอนโซลนะครับ ด้านหน้าแผงหน้าปัดนะครับ เนี่ยฮะ เลขไมล์ หกหมื่น นะครับ รถปี ยี่สิบ ไมล์ หกหมื่น เฉลี่ยวิ่งปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น โลมาตรฐานนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบ โลนะครับ มาตรฐานเลยนะฮะ ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ เอาละครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ ตรงนี้ได้เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกดีไซน์สปอร์ต ขึ้นรูปมาแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย นะฮะ สวยๆแบบนี้เลย บริเวณ เอ่อ ตรงนาฬิกานะครับ ดีไซน์เข้าชุดนะครับ เข้ารูปกันแบบนี้เลยนะฮะ ถัดมานะฮะ ตรงนี้ เราได้เป็นเก๊ะวางของนะครับ ที่วางของแบบสองชั้นนะฮะ ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างก็วางเอกสารต่างๆได้นะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ กดออกไปก็เป็นที่วางแก้วน้ำนะฮะ สะดวกสบายครับ รถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะฮะ เรียกว่าสะดวกสบายมากฝั่งขวาเช่นกันนะครับ เปิดออกมาวางแก้วน้ำได้ใบใหญ่ๆเลยนะครับ หนึ่งใบ โอเค ถัดมานะครับ บริเวณหน้าจอนะครับ คันนี้ได้เป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะฮะแบบ ทัชสกรีนนะครับ เล่นบลูทูธ ซี ดี ต่างๆได้นะครับ ระบบความบันเทิงมาตรฐานโรงงานให้มาเรียบร้อย ระบบแอร์คันนี้ได้เป็นแอร์แบบ manual นะครับ ปรับได้ สี่ ระดับ พร้อม power outlet แน่นอนครับ มาให้ สอง จุดแบบนี้นะฮะ ช่องเก็บของด้านหน้ามีมาให้นะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะครับ หก speed นะฮะ ถือว่าเรียกว่าแรงประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ข้อสังเกตที่สำคัญคือได้เป็น Eco Mode กับ Power Mode นะฮะ Dual Mode ตรงนี้นะครับสำหรับประหยัดน้ำมันกับช่วงเร่งแซงนะครับ ปรับได้ทันใจกดกดปุ๊บมาปั๊บนะครับ กดปุ๊บประหยัดปั๊บเลือกเอาได้ตามความชอบใจเลยนะฮะ ที่วางแก้วน้ำนะครับ มีหนึ่งใบใบใหญ่ๆนะฮะ เบรกมือแบบก้านยก บริเวณเท้าแขนนะครับ เป็นหนัง เอ่อ เป็น เป็นวัสดุพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกใหม่ๆ กริบๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของนะฮะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ รุ่นนี้ไม่มีเป็น power outlet ให้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น G นะครับ อันนั้นจะมีเป็น power outlet ให้ เอาละ ถัดมาด้านบนนะครับ ตรงนี้กระจกมองหลังนะครับ ปรับลดแสงแบบก้านยกนะฮะ ถัดมานะครับ บริเวณม่านบังแดดนะครับ ฝั่งคนขับตรงนี้ไม่มีกระจกให้นะฮะ เปิดออกมาที่วางแว่นตานะครับ ที่ใส่แว่นตามีให้นะฮะ ไฟเก๋งด้านหน้ามีพร้อมนะครับ เปิดออกมาฝั่งผู้โดยสารนะครับ ม่านบังแดดได้ที่วางที่เสียบนามบัตรนะฮะ แล้วก็กระจกมาให้นะครับ สะดวกสะดวกฝั่งผู้โดยสารก็มีมือจับนะครับ มาให้เรียบร้อย ไฟเก๋งตรงกลางเรียบร้อยนะครับ เฮดรูมสะอาดสะอาดนะครับ ฝ้าเพดานสวยๆใสๆไร้รอยเจิม คันนี้ไร้รอยเจิมแต่อย่างใด เอาละไปดูเครื่องยนต์กัน ครับสำหรับเครื่องยนต์เจ้า Revo คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เราได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ วี จี เอส Turbo หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ทนทานประหยัดน้ำมันนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องอะไหล่นะฮะ เรียกว่าใช้งานยาวๆคุ้มๆนะครับ สบายใจได้นะครับ เลือกใช้ Revo เรามาดูโครงสร้างด้านหน้านิดนึงนะฮะ ตรงนี้นะครับน็อตนะครับน็อตบริเวณฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่มีขันไม่มีไขนะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนสวยงามนะฮะ ซอกด้านในนะครับ เดิมๆน็อตไม่มีขยับไม่มีขยื่น ชุด เอ บี เอส มาให้แน่นอนนะครับ เบ้าโช้คแห้งๆ สะอาดๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ ห้องเครื่องนะครับ ใหม่ๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากได้รถกระบะนะครับ สภาพใหม่ๆ ไม่น้อยๆ คุ้มๆ ไว้ใช้งาน โทรหาได้เลยครับที่ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หกเจ็ดหนึ่งหกห้า วินเพชรยนต์ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาออกรถได้ทุกอาชีพนะฮะถัดมานะครับตรงนี้นะฮะเรียกว่าโอ้โหยังไม่มีรอยขยับเขยื้อนใดๆนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับไฟหน้านะครับได้เป็นไทโคอิโตะแท้นะครับตรงนี้เป็นไฟหน้าเดิมโรงงานเลยนะครับคันหน้านะฮะเรียกว่ารูยังกลมๆคมๆนะครับปั๊ม R ลูกศรชี้อยู่ครบนะฮะลูกศรชี้อยู่ครบเลยสวยๆเลยนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคเนี่ยครับสวยๆใสๆเลยนะครับชุด ชุดเติมน้ำต่างๆนะครับขาวเนียนใสแบบนี้เลยนะครับโอเค แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะฮะใช้งานได้อีกยาว นะฮะ น็อตฝากระโปรงนะครับด้านหน้า สวยๆแบบนี้เลยนะครับซีลตะเข็บต่างๆนะครับตะเข็บเดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆเดิมๆตรงนี้ นะฮะสวยๆเดิมๆตรงนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนยังอยู่ครบนะฮะท่านไหนที่มองหาอยู่นะครับคุ้มๆใหม่น้อยๆปีใหม่ๆ โทรมาเลยครับผม สำหรับท่านที่กำลังมองหารถปิกอัพขับสอง สี่ประตูยกสูงเท่ๆแบบนี้แนะนำเลยนะครับใกล้ปีใหม่แล้วเอาไปใช้เอาไปขับเอาไปทำมาหากินนะฮะเอาไปท่องเที่ยวคันนี้คุ้มๆมีชุดแต่งบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับจัดให้เลยครับกับ Revo นะครับ สองจุดสี่ อี คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่น รถใหม่ป้ายแดง เก้าแสน กว่านะครับวันนี้วินเพชรยนต์จัดให้เลยครับกับราคาพิเศษเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นโทรเลยนะครับที่ ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า วินเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาออกรถได้ทุกอาชีพออกรถได้ทุกกรณีนะครับเราโทรมาปรึกษามาคุยกันนะครับซื้อรถวันนี้ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับผ่อนกันอีกทียาวๆนู่นเลยครับปีหน้าเลยนะครับเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับมั่นใจได้ซื้อรถกับเพชรยนต์ซื้อรถทั้งทีซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับเพชรยนต์เท่านั้นที่คุณมั่นใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับรุ่นต่อไปจะเป็นคันไหนนั้นฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับไปแล้วครับสวัสดีครับ